สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่นะคะขยาบาติกค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูการทำลายนะคะซึ่งลายวันนี้นะคะก็จะเป็นลายมัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้านะคะสิริวัณณวรีนั่นเองคุณผู้ชมคะซึ่งก็จะเป็นลายตัว เอส ที่หมายถึงสิริวัณณวรีค่ะแล้วก็จะนะคะมีทั้งหมดสิบแถวนั่นก็คือหมายถึงรัชกาลที่สิบค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็ลายเชิงผ้านะคะจะเป็นรูปหัวใจซึ่งก็หมายถึงความรักที่มีต่อประชาชนชาวไทยทุกคนนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันค่ะแม่นิดค่ะยังไงต้องขอให้แม่นิดนะคะเล่าวิธีการทำนะคะของเอ่อผ้าบาติกแต่ละอันหน่อยค่ะคุณแม่ค่ะตั้งแต่วิธีการแรกเลยนะคะแม่
ค่ะ อ๋อ ลายพระราชทานเราก็มาดูก่อนว่าต้นแบบลายคือตัว เอส แล้วก็หัวใจสองแถวเนาะ
ค่ะแม่
ต้นแบบที่ท่านพระราชทานมาเป็นงานมัดหมี่แต่ของเราเป็นบาติก
ค่ะ
เราก็จะมาร้อยเรียงลวดลายให้ให้เหมาะกับงานบาติกเพราะว่าเป็นการเขียนด้วยกาว แล้วก็หยอดด้วยเทียน ก็เลยจะสร้างแถวเอ่อขึ้นมาก่อนเรียงรูปแบบให้ให้ให้เหมาะสมกับการที่จะใช้ผ้าเนี้ยไปแปรรูปตัดเป็นเสื้อผ้าส่วนใหญ่จะเน้นเสื้อนะคะแล้วเราก็เลือกเนื้อผ้าที่เป็นเนื้อเบาบาง
ค่ะ ค่ะแม่ ค่ะ
ค่ะสวมใส่สบาย พอเราได้ลวดลายแล้วเราก็มาก๊อปปี้ลายลงในผ้า พอได้การก๊อปปี้ลายเสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำกาวมาสร้างลวดลายเป็นกาวกั้นเทียน
ค่ะแม่
หลังจากลงกาวเรียบร้อยแล้วเราก็ตามด้วยเทียนน้ำเทียนก็จะไปล็อกตัวตัวกาวไว้
ค่ะ
ค่ะ พอลงน้ำเทียนเสร็จแล้วเราก็จะต้องไปแช่น้ำเพื่อจะล้างให้
นี่นะคะคุณผู้ชม
ตัวเส้นกาวเนี่ยหลุดออก
ค่ะ
ก็จะเกิดช่องว่างของเนื้อผ้าที่เราจะต้องเอามาลงสีหลังจากล้างความความสะอาดตากผึ่งแห้งแล้ว
ค่ะ
ก็มาลงสีอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
พอลงสีเสร็จเรียบร้อยแล้วเราทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วถึงจะนำผ้านี้ไปต้มเพื่อลอกเทียนออก
ค่ะแม่
ค่ะ พอลอกเทียนออกแล้วเราก็มาทำให้ผ้านิ่มลื่นโดยการ finishing ผ้าน้ำยา ให้พร้อมใช้งานเพื่อที่จะรีดเนื้อผ้าให้นิ่มลื่นกลับขึ้นมาได้อย่างสวยงาม
ค่ะ อืม
ค่ะ
เรียกได้ว่าหลายขั้นตอนเหมือนกันนะคุณผู้ชมคะยังไงวันนี้นะต้องบอกเลยว่าได้ความรู้กับแม่นิดมากๆเลยในการที่จะเขียนบาติกแต่ละอันเพราะว่าเรามาดูตั้งแต่คุณแม่นะคะเขียนสเกลอะค่ะก่อนที่จะมานั่งเขียนทีเออเขียนเขาจะเขียนกาวนะแล้วก็มานั่งลงเทียนแบบนี้คุณคุณผู้ชมค่ะมันใช้เวลาหลายขั้นตอนมากๆเลย
กาว
ค่ะเป็นฝีมือแล้วก็เป็นสิ่งที่แม่นิดนะคะคิดค้นขึ้นมาในการทำแต่ละลายนะต้องขอบคุณแม่นิดมากเลยนะคะแล้วนี้ก็คือเป็นลายตัว
ค่ะ
เอส ที่แปลว่าสิริวัณณวรีนะคะคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าคุ้มค่ามากๆเลยกับการที่ได้เห็นภาพแบบนี้นะคุณผู้ชมค่ะยังไงต้องขอบคุณแม่นิดมากๆเลยค่ะที่ให้ความรู้แล้วก็ให้พวกเรามาถ่ายทำในวันนี้ค่ะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ